เนื้อทอดนะคะ เนื้อทอดเนาะ ทอดเนื้อกับแกล้มค่ะ หมูเนาะ อ๋อ อันนี้มันทอดไม่ดี ก็เป็นอย่างนั้นแหละ อากาศข้างนอกก็จะประมาณ กลัวไม่เค็มมากทอดเนื้อ ก็ไม่ทอดกรอบจนแบบนั่นเนาะ แล้วมันเหนียวนะคะ มันเป็นเนื้อล้วนๆ ไม่มีเอ็น ทอดเนื้อ สุกบ้างไม่สุกบ้าง โอ้ ใหม่ว่ะ ไม่เสมอภาคเนาะ ช่างเถอะ ทอดเนื้อ ที่จะไปเป็นกับแกล้มแล้ว ทอดเนื้อ เนื้อแดดเดียวตากลมนั่นแหละ ก็อร่อยอยู่ นิ่มๆ ดี โอ้ย <laughs> หล่น โอ้ย หล่น หล่น ไม่เป็นไร หล่นลงมาทำไม เอานี่หยอดลงไปนะ เห็นไหม <laughs> สวัสดีค่ะ พบกับ Thairat อีกแล้วนะคะ แม่โชคมาทำอะไร มาโชว์เนื้อค่ะ โชว์เนื้อก็จะไป <laughs> บน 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 เอามาโชว์เนื้อ <laughs> จะไปตักข้าวผัด เดี๋ยวจะมาตักข้าวผัดให้ดู ว่ามันจะเย็นเร็วไหม เดี๋ยวมันจะแข็งเร็วไหม <laughs> ตักข้างในมันก็หมดสะใจนะ ตักตรงนี้แหละ เพราะว่าตักแล้วแล้วผัดไว้ลูก แล้วไม่กินอยู่นิดนึงเท่านั้นแหละ ก็เลยว่า เพราะว่ามันก็ต้องเย็นอยู่แล้ว ข้าวผัดข้าวมันเก่าน่ะ ถ้าเราไม่ผัดมันก็จะแบบว่า ยังไงอะ ถ้าเราไม่ โอ้ Oh my god โอเค ได้ละ แล้วมั้ง <laughs> Oh my god เมนูทุกเมนูเนี่ย ไม่มีใครบอกให้ทำ ไม่มีใครสั่ง เหมือนกับสมัยอยู่กับนายเหมือนกันนะ แม่โชคนะเหมือนสมัยอยู่กับนาย เขาจ้างเราไปเนี่ยคุ้มๆ นะ เป็นคนใช้เขาที่ฮ่องกง คิดกับข้าวเขาไม่คิดนะ แล้วแต่เธอ ซีตานตลอด <laughs> ซีตานนะเขาเรียก นั่นแหละจำได้อยู่ แล้วแต่เธอจะ เขาต้องคิดทำกับข้าวน้ำซุปเอย เขาจะกินแล้วเป็นกับข้าวบ้านเขาเนี่ย คิดดูแล้วกัน <laughs> เอาใช้เราคุ้มนะ เงินเดือน 3,000 กว่าเหรียญเนี่ย แต่ก่อน พูดจริงๆ อย่าว่าว่าง่าย ใช่ไหม แล้วเจอคนไม่ดีอีก โอ้ย วุ่นวายใช่ไหมแล้วก็จะคุยเรื่องชีวิตด้วยนี่แหละค่ะ อันนี้วันนี้เหมือนอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะไปกินอะไรแม่โชคนะลูกก็ไม่ได้สั่งหรอก เราคิดเองเราอยากกินเราอยากใจตัวเองเป็นหลัก ส่วนมาก ลูกจะไม่สั่งว่าอยากกินนู่นอยากกินนี่เราทำอะไรเขากินเขาก็กินไหม เขาจะไม่มาสั่งว่าฉันอยากกินนู่นเหมือนกัน เขาจะไม่ ว่าอยากกินนู่นอยากกินเราทำให้กินหรือว่าเขาก็ซื้อสำเร็จมาก็จบถ้าเราทำก็จบอย่างเงี้ยค่ะ พูดแล้วก็ได้พวกเรากินไส้กรอกเรากินผัดสตอใส่กะปิ ผัดกะปิ กะปิอยู่ที่ไหนก็เค็มอยู่เค็มหน่อยๆไม่เค็มมาก